สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกันแล้วกันครับ อยู่กับตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้เฮากำลังสิเดินทางไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านโนนเมืองนะครับ บ้านพี่แซมชนะชัยนะครับ เฮาสิเดินทางไปซ้อมกันครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเดินทาง ห่างจากบ้านแพงประมาณจักโลอ้าย
7 โล
7 โลนะครับ ฮอดอยู่บ่
บ่ถึงดอก
ประมาณ 4-5 โลบ่ ประมาณนี้เนาะ ดีครับ ทักทายพี่น้องได้
สวัสดีครับ
นี่ เราแต่อาบน้ำแล้ว <laughs> นะครับ ไปเจอกันที่โดมนะครับ เดินทางกันนะครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของทางช่องเฮากันแล้วกันครับ ช่องน้อยๆ นะครับ ฝากพี่น้องเมตตาเบิ่งแยงเอากันละกันนะครับ สำหรับตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ช่องของพี่แซมลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงเอานำแน่เด้อครับ อีพ่ออีแม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปนะครับ อัปเดตนะครับ คอนเทนต์ต่างๆ นะครับ เฮ็ดคลิปต่างๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวฝากพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจพวกเรานำกันแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปซ้อมครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศค่อนข้างมืดครึ้ม <laughs> ดีครับ ฝนตกครับ เมื่อวาน เมื่อคืนทั้งคืน มืดคืนนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โดมครับ ไป ว่าหั้นมีคนโทรมาครับ ก่อนเข้าโดม ไปแวะซื้อกาแฟให้แหน่ เก็บเงินปลายทางก่อน <laughs> บ่แม่นผู้ใดดอก แม่ยายอ่อนครับ พี่อ่อน ออนธิดาครับ บอกว่าโทรมา แวะซื้อกาแฟให้แหน่ก่อนเข้าไปพะนะ เฮ้ย ยากอีกแล้ว เดี๋ยวแวะซื้อกาแฟก่อน อยู่บ้านแพงตอนนี้ครึ้มครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อคืนก็ฝนตก ได้มาแล้วครับ โอ้ย ถ่าบักดนหนึ่ง ยาย เจ้าต้องให้ค่าแรงข่อยในการมาซื้อเด้อเนี่ย ค่ากาแฟข่อยก็ออกให้ก่อน ถ้าโดนอีกนะจ๊ะ หยอกเด้อ <laughs> เอื้อยข่อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เฮากำลังเดินทางไปโดมครับ เดี๋ยวฮอดโดมแล้วเฮานะครับ จั่งมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ลงรถและเอากาแฟไปฝากเขาเจ้าก่อน สิได้ไปทวงเงินนำ แม่นหยังดอก เฮ้ย ถ้าโดน แม่นหยังดอก จักอีหยัง แทนที่แบบว่าให้น้องซื้อกาแฟให้แล้วก็สิโอนเงินค่ากาแฟให้ <laughs> อันนี้จักอีหยังดอกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขออนุญาตไปเตรียมตัวนะครับ ไปเตรียมตัวซ้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่โดมเรียบร้อยนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดซับสไครบ์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ด้วยครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย